สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะครับก็ ป่วยไปหลายวันนะครับโอ้โหนะฮะนี่เสียงยังหายหายไปอยู่เลย <laughs> นะฮะก็ กลับมาทำคลิปให้แล้วนะฮะก็จะเป็นคลิปในการตีนะครับ Arlo นะครับ ใน เสาดำเนาะตี Arlo นะครับไม่ได้ทำนานก็พอดีตีแล้วเอ้ยเจ๋งดีนะครับก็เลยอยากเอามาแบ่งปันดูนะครับคือการตีเสาดำเนี่ยนะครับมันจะมีเทคนิคนะครับมัน ต้องใช้ความไวคือเสาดำโดยเฉพาะหัวหน้า Arlo คลิปเซียร่า นะฮะหรือแม้กระทั่งซากากิเนี่ยนะครับ สิ่งที่เราต้องทำอันดับแรกเลยคือต้องไป เขาเรียกอะไรปล่อยท่าชาร์จให้เร็วที่สุดเพื่อให้เขาใช้โล่ ได้เร็วที่สุด นะครับ เพราะฉะนั้นตัวที่จะเอาไปตีเนี่ยควรจะมีท่าที่ค่อนข้างเร็วนะครับ แต่มันมีหลายอย่างนะครับที่จะมาคิดนะครับว่าเอ้ยเราจะใช้ตัวไหนดีนะครับอย่างแรกเลยเราต้องดูทีมที่เจอก่อนนะครับอย่างตัวเนี้ยนะครับ Arlo นะฮะเขาใช้ทีมแน่นอนตัวแรกเป็น Aipom ครับ นะฮะ Aipom เป็นโปเกมอน normal นะครับ แพ้นะฮะ เขาแพ้ท่าต่อสู้หนึ่งร้อยหกสิบนะครับทนอะไรเนี่ยเราไม่สนอยู่แล้วเราสนใจว่าไอ Aipom เนี่ยแพ้ต่อสู้นะ นะฮะแพ้ท่าต่อสู้ เพราะฉะนั้นเราเล็งไว้ก่อนเลยว่าเอ้ย นะฮะ โปเกมอนตัวไหนมีท่าต่อสู้บ้างนะครับแล้วทีนี้มาดูท่า fast move นะครับ fast move ก็คือท่าเร็วของเขาจะมีท่า Scratch กับท่า อ่าท่าผีนะฮะ Astonish นะครับ บังเอิญผมเจอเป็นท่าผีนะครับเพราะฉะนั้นตัวที่ทนท่าผีและมีท่าต่อสู้ นะครับ ก็จะต้องเป็นโปเกมอน มืดหรือ normal มืดหรือ normal นะฮะที่จะทนท่าผีนะฮะ มืดหรือ normal เละอ่านี้ทดไว้ก่อนนะฮะทดไว้ก่อนนะฮะ Aipom ตีไม่แรงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นตัวแรกเราจะเป็นตัวเก็บ energy เลยนะครับ ท่าผีนะฮะ มาดูตัวที่สองที่เจอครับอาราคาซามครับโอ้โหตัวนี้โหดเลยนะครับ เป็นโปเกมอนพลังจิตนะครับ อาราคาซามแพ้อะไรบ้างนะครับแพ้ท่าอะไรบ้างนะครับ แพ้ท่าแมลงแพ้ท่ามืดและแพ้ท่าผี นะครับ อ่ะทดไว้ก่อนนะครับ มีท่าแมลงท่ามืดและท่าผีนะฮะ fast move ของเขาเป็น ท่าพลังจิต นะครับ โปเกมอนที่ทนท่าพลังจิตได้ก็จะมีโปเกมอนมืด ใช่ไหมครับ โปเกมอนมืดเนี่ยจะทนท่าพลังจิตได้นะครับเมื่อกี้ย้อนกลับไปเห็นไหม ท่าแรกใช้ท่าผีโปเกมอนที่ทนได้มีมืดกับ normal เพราะฉะนั้นเตรียมตัวเลือกโปเกมอนที่มี ธาตุมืดได้เลยนะครับ ตัวที่สามครับ Magnezone นะครับ Magnezone เนี่ยเป็นโปเกมอนอ่า ไฟฟ้าเหล็ก นะครับไฟฟ้าเหล็ก นะครับ เอ่อตัวที่ ตัวที่ เขาแพ้ก็คือผมจะไม่สนว่าเขาทนอะไรนะผมสนว่า Magnezone แพ้อะไรแพ้ต่อสู้แพ้ไฟและแพ้ดินแพ้ดินนี่แพ้หนักเลยด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมีต่อสู้มาแล้วนะครับไอ้นี่ก็แพ้ต่อสู้ ไอ้นี่ก็แพ้ต่อสู้ ไอ้นี่แพ้มืด เพราะฉะนั้นโปเกมอนที่ผมจะเลือกใช้นะครับส่วนท่าชาร์จนะฮะผมไม่มี <laughs> ผมจะทำให้มันไม่ปล่อยท่าชาร์จไอ้ท่า fast ละกันนะครับโปเกมอนที่ผมจะเลือกใช้นะครับ ก็คือนะครับ Scrafty ครับ นะฮะ Scrafty เป็นโปเกมอนมืดจะทนท่าผีเห็นไหมฮะ มืดจะทนผีอยู่แล้วนี่ทนผีนะครับ ทนผีไม่พอทนพลังจิตด้วยตัวนี้ใช้พลังจิตนะฮะ นะอ่าทนผีแล้วไม่ได้แพ้ไฟฟ้านะครับไม่ได้แพ้ไฟฟ้า คือไม่ได้แพ้หมายถึงไม่ได้แพ้เยอะนะครับก็คือโดนก็โดน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แหละ นะครับ อ่ะเพราะฉะนั้นผมเลือก Scrafty เพราะ Scrafty มีท่านี่ครับ เคาน์เตอร์ครับนี่เคาน์เตอร์เดี๋ยวนะทำไมผมขีดเป็นแบบนี้วะ นี่ท่าเคาน์เตอร์ครับ เคาน์เตอร์ตัวไหนแพ้บ้าง นะฮะไปดู นะเคาน์เตอร์ตัวไหนแพ้บ้างมี Aipom แพ้แล้วก็ Magnezone แพ้นะครับ แล้วอีกท่าหนึ่งนะฮะนี่ครับ Power Up Punch กับ Foul Play นะครับเป็นท่าชาร์จนะฮะเคาน์เตอร์ นะฮะจะเก็บ Energy ได้ไวนะฮะแล้วทำ Power Up Punch เนี่ย นะฮะปล่อยไปปุ๊บมันจะ boost พลังของเรา boost พลังโจมตีของเรา นะครับปล่อยไปปุ๊บ boost พลังโจมตีของเรานะครับเพราะฉะนั้น Aipom นะฮะ Aipom จะเป็นโปเกมอนที่ นะครับ ถูก เราใช้ Scrafty ในการเก็บ Energy นะครับแล้วสะสมพลังเสร็จปุ๊บนะครับเราก็จะไปปล่อย Foul Play ใส่อาราคาซาม นะครับเพราะอาราคาซามเป็นโปเกมอนพลังจิตใช่ไหมครับ อ่าเขาจะแพ้ท่ามืด นี่เห็นไหมฮะอันนี้วิธีคิด นะครับ ประมาณนี้แล้วก็ Magnezone แพ้ท่าต่อสู้อยู่แล้วครับนะฮะ เราก็จะใช้ เคาน์เตอร์ Foul Play แล้วก็ Power Punch นะฮะเดี๋ยวไปดูคลิปกันนะครับเดี๋ยวไปดูคลิปกันคือ อ่าโปเกมอน หนึ่งพันห้าร้อย ยังชนะได้คุณสามารถใช้โปเกมอนที่ใช้ ซี พี เยอะกว่านี้ได้นะครับแล้วผมใช้แค่ Scrafty ตัวเดียวด้วยนะครับผมคือเทคนิคมันมีครับเออไม่ใช่ว่าเฮ้ยโปเกมอนมันต้อง ซี พี สูงๆถึงจะเอาไปชนะไม่ใช่ลองใช้โปเกมอนเหล่านี้ดูแล้วคุณจะ เก่งเรื่องการดูเรื่องของธาตุนะครับ ท่าไหนทนธาตุอย่างเนี้ยอาราคาซามเนี่ยมีท่าพลังจิต Scrafty นะฮะทนท่าพลังจิตครับ เราต้องดูท่าแรกว่าท่าอะไรแล้วตัวที่เราเอาไปใช้ต้องทนท่าแรกนะครับแล้วมีท่าตีที่ชนะคู่ต่อสู้ได้ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูคลิปกันครับ มาดูคลิปกันครับนี่ฮะ leader ครับ Arlo ครับใช้ Aipom เป็นตัวแรกเสมอเพราะฉะนั้นเจอกับ Scrafty ครับ Scrafty เป็นโปเกมอน หนึ่งพันห้าร้อย ด้วยนะครับนี่ฮะคุณสามารถใช้โปเกมอนที่ ซี พี สูงกว่านี้ได้นะฮะแต่ว่าผมเลือกใช้ Scrafty เพราะมันปล่อยท่าเร็วนะฮะนี่ฮะปล่อยออกไปแล้วนะฮะเราก็จะดูดเกาะได้ไวครับพอดูดเกาะได้ไวโอกาสชนะก็จะสูงครับนะฮะโปเกมอนนี่ฮะเห็นไหมพอปล่อยไปปุ๊บพลังงานจะสูงขึ้นเออไม่พลังโจมตีจะสูงขึ้นนะเขาปล่อยท่ามาแบบนี้ก็ต้องเปิดเกราะสิครับนะฮะในจังหวะที่เขาปล่อยท่ามาแบบนี้เขาจะชะงักครับตีฟรีครับหนึ่ง สองเรียบร้อยแล้วในจังหวะเขาเปลี่ยนตัวใหม่ก็จะตีฟรีอีกหนึ่ง สอง สามแล้วปล่อย Power Punch ไปเพื่อดูดเกราะก่อนนะฮะแล้วในจังหวะที่เราปล่อยท่าออกไปเนี่ยฮะเราก็ได้ตีฟรีเช่นกันหนึ่ง สอง สามแล้วปล่อย Foul Play ไปครับผมนี่ฮะแล้ว Foul Play ที่ปล่อยไปจะแรงขึ้นอีกนี่ฮะแล้วก็ตีไปตีไปตีไปแล้วปล่อย Power Punch ไปนะฮะนี่ฮะตอนนี้ ซี พี ของ Scrafty ไม่ลดเลยนะฮะกะจังหวะให้ดีครับนี่ฮะแล้วก็เขาจะหยุดเห็นไหมหนึ่ง สอง สามเรียบร้อยเห็นไหมครับ ซี พี ไม่ลดเลยแล้วก็มาเจอกับ Magnezone ครับ Magnezone ก็ต้องเจอ Power Punch สิครับนี่ฮะเราเก็บอ่า energy ไว้แล้วนะครับก็ Power Up Punch ไปเรื่อยๆครับนี่ฮะมันเข้าน้อยก็จริงแต่ท่าแรกเราตีสามทีมันเท่ากับท่าชาร์จเลยนะฮะเพราะว่าเรา boost พลังโจมตีแบบนี้ครับปรับเขาให้เห็นไหมฮะนี่ Magnezone แทบไม่ได้ตอบโต้เราเลยนะฮะเนี่ยปล่อยไปอีกแล้วครับนี่ครับโปเกมอน หนึ่งพันห้าร้อย ตัวเดียวครับเอาชนะได้สามตัวนะฮะมันขึ้นอยู่กับเทคนิคนะครับคุณศึกษาเทคนิคได้นะครับผมจะไม่บอกว่าใช้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เลยอะไรเงี้ยนะครับแต่ผมอยากให้มาเรียนรู้เทคนิคกันว่าเฮ้ยมันใช้แบบนี้ได้นะฮะแล้วคุณก็เอาไปพัฒนานะปรับปรุงแล้วก็เขาเรียกอะไรประยุกต์ใช้ได้นะครับแล้วก็จะเก่งขึ้นนะครับผมก็ไม่ได้เก่งเท่าคุณฟอนต์หรอกนะฮะคุณฟอนต์เขาโอ้โหทำคลิปมาเก่งกว่าผมเยอะนะฮะนี่ผมใช้โปเกมอนแค่ตัวเดียวนะฮะแล้วก็ ซี พี ก็ไม่ได้ลดอะไรเยอะแยะมากมาย <laughs> นะฮะโอเคทุกคนลองไปใช้ดูครับผมสวัสดีครับ